คฤหาสน์หรู โต๋ศักดิ์สิทธิ์ แท้จริงมีกินมีใช้สบายอยู่แล้ว ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ให้ปากคำนาน สาม ชั่วโมง คฤหาสน์หรู โต๋ศักดิ์สิทธิ์ แท้จริงมีกินมีใช้สบายอยู่แล้ว เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่น่าสนใจ หลังจากที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โต๋ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพร ศิลปินชื่อดัง ได้เดินทางมาพร้อมทนายความส่วนตัว ก่อนเข้าพบร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูล ผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ และพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อให้การในฐานะพยานเกี่ยวกับคดีชื่อดัง เนื่องจากปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในลูกทีมของนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง กระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ หลังจากให้การในฐานะพยานกับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ นานกว่า สาม ชั่วโมง โต๋ศักดิ์สิทธิ์ได้ออกมาเปิดเผยว่า วันนี้ตนเดินทางมาให้ปากคำในฐานะพยาน พร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่ และได้เตรียมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆ มาชี้แจงกับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ อย่างไรก็ตามเรื่องราวทุกอย่าง เหมือนกับที่ตนเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วส่วนเจ้าหน้าที่พอใจในการชี้แจงของตนในวันนี้หรือไม่ ตนก็หวังว่าเขาจะพอใจ อย่างไรคงต้องถามทางเจ้าหน้าที่แทน และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของโต๋ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีขนาดใหญ่โต กว้างขวาง ตัวบ้านทาสีเทาเท สไตล์ทันสมัย มีพื้นที่สีเขียวล้อมรอบ และต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย โดยตั้งใจออกแบบให้เหมือนโรงแรม คือมีส่วนกลาง และส่วนล็อบบี้ด้านล่างส่วนด้านบนก็แยกเป็นโซนของใครของมันเพื่อความเป็นส่วนตัว บรรยากาศภายในบ้านแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆน้อยๆ มากมาย ชั้นล่างส่วนใหญ่จะเป็นห้องรับแขก ซึ่งถ้าหากใครต้องการใช้งานก็สามารถปิดเพื่อความเป็นระเบียบและป้องกันไม่ให้คนมารบกวนได้ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องโถงให้คนในบ้านมารวมตัวและกินข้าวกัน โดยจะประกอบไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ เปียโนสีขาวที่สั่งทำเป็นพิเศษเพื่อใช้ในคอนเสิร์ตของโต และมุมเก็บกีตาร์และรูปภาพระหว่างเล่นคอนเสิร์ตของคุณพ่อนครเวชสุภาพร ถัดไปเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับเพื่อนๆที่จะมาทำงานห้องอัดตกแต่งสบายๆ โดดเด่นด้วยโซฟาสีส้มและรูปภาพต่างๆที่สำคัญด้านหลังเชื่อมต่อเป็นสระว่ายน้ำ สามารถเปิดประตูออกมานั่งเล่นพักผ่อน และปาร์ตี้บาร์บีคิวได้ชิลๆ เรียกได้ว่าหรูหราสมราคามากทีเดียวล่ะค่ะ